แล้วเคาะใจให้ด้วยเนี่ยฮะกดกระดิ่งกิ้งกิ้งไปไหนอะ
แชร์ด้วยนะคะ
กระดิ่งกิ้งกิ้งของดิฉันไปไหนกระดิ่งกิ้งกิ้งของดิฉันไปไหน
ใส่ไม้ยังคะคุณ กระดิ่ง
ดีเจกระดิ่งไปไหน มาให้พี่อ้นด้วยจ้ะ
ใครอ่ะ
นี่ที่อยู่ตรงคอมข้างหลังตรง iPad
น้องคนใหม่ที่ทำ sound
น้องมาดูเรื่องเสียงมาดู sound
อ๋อน้องเสียงใช่ไหม
น้องทำ
ดูเสียง
หนูชื่ออะไรจะได้เรียกถูกพี่ชอบเรียกชื่อ
sound
น้
<laughs> ฉันจำชื่อ
องอะไรคะ
นี่พี่เอนักดนตรี
น้องใส่แว่น
ทุกคนเคาะใจให้เราหน่อยขอ 10,000 เคาะก่อน
ถ้าไม่
เพราะ
เกิดเหตุอะไร
ไม่เพราะจะได้เห็นอ๋อมันไม่เห็นสัญญาณไม่ดีค่ะเหรอคะเสียงซ้ำๆเหรอคะ
ได้เห็นพวกเรา
เสียงซ่า
เสียงซ่าอ้าว
เสียงช้าค่ะ
ไม่เป็นไรเราเพิ่งเริ่มมันเป็นเวลาที่จะต้องให้เซตก่อน
มันต้องมีพี่อ้นอยู่ตรงนี้ ทุกคนรอแป๊บนึงนะทำไมเสียงแปลกๆหรอ
มีอยู่ตรงกลางเลยค่ะ อ๋อไม่ได้อยากจะเอาขาไปอย่างนี้ใช่ไหม
ช่วยกัน แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งตอนนี้เรามีการทำ sound แป๊บหนึ่ง
งั้น เอาอันนี้ลองไหม
ขาบวม
อันนี้ลองไหม
มันจะยกกันเลย
แล้วตัวก็อยู่ไม่ได้
เสียงแทรกแบบช็
45 องศาแล้วก็หน้าท้อง
อต
ใช่ใช่
เกร็งหน่อย ไปก็เป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้ดิ
มันเป็นน้อยทุกคนแป๊บหนึ่งนะกำลังปรับเสียงให้อยู่นะ
อย่างนี้ไหม
ทุ
แล้วก็จะได้นั่งแล้วขยับนี้มา
กคนรอแป๊บหนึ่งนะจ๊ะทุกคนรอแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ
ได้อยู่ไม่เป็นไร
มีเชื่ออ้นไม่งั้นมันอยู่ไม่ได้
เดี๋ยวถ้าเมื่อยก็จะขึ้นข้างบน ตอนนี้ได้อยู่
อย่ายุ่งใช่ป่ะ
ยุ่งได้
ไม่พูดสิอย่ายุ่งได้ป่ะ
เป๊ปิดเลย ทุกคนมะม่วงนะ มะม่วงเป๊ปิดเลยอ่ะ
อลิสกระกบเขียวเนี่ยเสียงมันไม่ดี
เสียงไม่ดีเสียงไม่ชัดแป๊บหนึ่งนะคะ
มันจะเป็นอย่างนี้ช่วงเริ่ม ลุงเอเราจะเชื่อลุงเอเท่านั้นเสียงเป็นยังไงพ่อ
วันนี้เป็นแพ็คเล็กพ่อเดี๋ยวจะเดินไปมา
ใช่พ่ออยู่ไหนพ่ออยู่ไหมข้างบน
เขาไปพัทยา
นั่น
อ้าว ไม่อยู่วันนี้
ไม่แต่การไปพัทยาคือแอบส่อง
ไม่มีใครทาลิปให้เลย
มองตลอดเวลาเรานินทาเขาก็จะรู้ว่า วันก่อนนินทาพี่ มันเป็นเรื่องใหญ่
เอาหน้าพ่อไม่อยู่ก็ให้เป็น topic หน่อย
เสียงได้ยังเอ่ย
เสียงซ่าเหมือนเสียงเหมือนตกน้ำอ่ะเหมือนหนูช็อตสายไฟฟ้า
ไหนก็ลองฟังดิ
น้องเสียงเป็นยังไงลูก
รอแป๊บนึงนะ
แพนด้า การเลยไหม
ฮัลโหลได้ยังคะ ได้ยังคะเสียงได้ยังเอ่ย
ซ่าอยู่ไหมตัวเอง
มาแล้วแต่เสียงซ่าไหมคะ ปกติยังคะ
มาแล้ว
จบ
เพราะวันนี้นะคะเรามีการดูแลเรื่อง sound เรื่องแบบ
คนดูน่ารักเนอะ
อ๋อมีดูแลเรื่องซาวเพิ่มเหรอมี
ใช่ไหมคะ
น้องทำเสียงชื่ออะไรจ๊ะน้องเอพี่เอพี่คนนี้ชื่ออะไร
น้องเอ น้องฟอนมาดูแลเรื่อง sound ให้เราใช่ไหมคะเวลาเล่นดนตรีร้องเพลงจะได้เสียงเข้าด้วยใช่ไหมคะ
ฟอนต์เหรอ อ๋อเพราะปกติเล่นแล้วก็ลอยไปเรื่อยๆเหมือนเล่นทิ้งเล่นขว้างในโรงเจนะเนาะ
เห็นไหม เห็นไหมเราไฮโซ
ไม่ได้อ่ะ
เราไฮโซนะมีดูแลเรื่อง sound ด้วย
เสียงชัดแล้วนะไม่ซ่าแล้วนะทุกคน
ตอนนี้นักดนตรีกำลังแต่งหน้าทำผมใส่ถุงน่องอยู่นะคะรอแป๊บหนึ่งเอ๊ะทำไม
โอ้น้ำปลาหวานดีมากนะ เสียท้องเหรอ
ไล่ซุยหลีบบูบ
เอ้า
ไม่เป็นไร
มาแล้วเหรอ
มันก็แค่เตือน ดีเนาะ
พี่เอกจ๋า
ขอให้หน่อยค่ะ
แต่ต้องให้ผู้ชายเปิด
อันนี้แบบเผ็ดใช่ไหม
เผ็ด
เจี๊ยบยังไงเจี๊ยบเสียงระดับคุณภาพใช่
เติมน้ำปลาหวานหน่อย
มีใครอยากกินไหมน้ำปลาหวานมาปักตะกร้าให้เลยดีกว่า
น้ำปลาหวานแม่รี
ใช่เดี๋ยวจะเทให้ดูพี่อ้นอยากกินแบบเผ็ด
แล้วที่เราตะโกนเรียก พี่วีพี่วีกันเนี่ยวันนี้พี่วีมาจริงนะจอขอบอแม่อารี คุณวี
มายังเอ่ยตะกร้ามาไหมคะ มา
นี่แม่เริ่ม
เริ่มเลย
<laughs> แม่เริ่มทำการขาย
ซอเขาคล่องมาก
อะไรนะ มีสองกระปุกด้วยอุ๊ยถ้างั้นต้องฝากบอกดีน่าหน่อยนะป่ะมี
ซอทำไมคล่องอย่างเงี้ยซอเฮียง
พี่เป๊กอยู่พัทยาค่ะ
สองกระปุก เพราะไม่ได้บอกให้นางแพ็คไว้
โทรเข้าเครื่องพี่เป๊กได้เลยจ้ะ
ทุกคนคุณฝากถือให้หน่อยได้ไหมคะ
ใครถามถึงพ่อโทรเข้าเครื่องพ่อได้เลย
หรือคุณกวักให้หน่อยได้ไหมเอาเนื้อ
นี่จ้ะ
อ่ะโอเค
วันนี้อยู่กับพ่อกับแม่กับพี่นะจ๊ะ
มาเดี๋ยวจะกวักเนื้อให้ดู
ใช่ อยู่กับลุงเอลุงเอดูอยู่ในออนไลน์จ้ะ
ดูกวักให้ดีกว่าแม่
ใครอยากคุยกับลุงเอพิมพ์เข้ามาได้เลย
นี่ น้ำปลาหวานแม่รีนะจ๊ะกุ้งตัวใหญ่เน้นๆแล้วก็ใช้เคยนะคะ แล้วก็มีทั้งกุ้งตัวใหญ่กุ้งฝอย ใช้เกลือหวานจากปัตตานีนะจ๊ะทุกคน
อร่อย
ทุกอย่างหอมหมดในกระปุกเขาว่าเขาใช้ของดี
อร่อยมาก
อร่อย เข้มข้น
ไม่
อร่อยมากทุกคน
มีแบะแซนะคะไม่ได้เป็นยืดมาเป็นแก้วๆอย่างนี้ไม่นะคะโนค่ะทุกอย่างเป็นพรีเมียม
เข้มข้นมาก
อะไรเอ่ย
เข้าใจยัง
เดี๋ยวนะเดี๋ยวหามุมได้ไหมโฟกัสยังอ่ะ
แม่ผม ลง
เดี๋ยวหกเดี๋ยวหก
เดี๋ยว
ภาพสวยจัง
ทุกคน
เดี๋ยวพ่อมา
นี่
เข้มข้นมาก
ทุกคน
ได้ละได้ละ
แม่ควัก
พรมนะคะแม่
โอ๊ยเอาส้มโอไปลิ้มจุ้มดีกว่า
มาเลยคุณอ้น
พี่ย่าอันนั้นเผ็ดใช่ไหม
อันนี้แบบเผ็ดจ้ะมีเผ็ดกับ ดั้งเดิมนะจ๊ะต้นตำรับ
ไม่แล้วเอ็นดูแม่คือเหมือนตัวสูงอ่ะ
แล้วดูท่า happy ป่ะเฮ้ยบอกรสชาติก่อนอย่าเพิ่งถอยออกไป มันเป็นยังไงดูดน้ำดูดน้ำ
มันเปรี้ยวมันเปรี้ยวของมะม่วง
สีเขียวคือ
แล้วมันก็มีความหวานนัวของ
เชิญเลย
น้ำปลาหวาน
สีแดงคือเผ็ด สีเขียวคือ original
สีเขียว original
แต่เผ็ดไม่มากนะ
แต่ไม่เผ็ดเผ็ดไม่มากถูก
แล้วอย่าจิ้มน้ำปลาหวานเขาอะขอให้ควักแล้วต้องเป็นแบบเป็นมีเนื้อเข้าไปด้วยอะ โอ้ยทำไมมัน
เนื้อแบบแน่นมาก
ใครเคยทานแล้วรีวิวมาให้หน่อยหน้าไลน์เพราะมันอร่อยแค่ไหน เขาใช้ของดีในการทำ
ใช่ค่ะของดีมาก
แล้วดูดน้ำ
เป็น เกลือหวานด้วย
ดูดน้ำบี้ขยี้ลิ้น ให้มันได้รสชาติไงเหมือนเราแบบรับประทานแบบได้รสอ่ะ
แต่เผ็ดก็คือไม่ได้เผ็ดมากนะคะแต่ถ้าใครชอบกินเผ็ดมากเติมพริก
วันนี้ ราคาเท่าไหร่คะวันนี้
แค่ติดปลายลิ้น
วันนี้เรามี2 กระปุกกับ4กระปุกนะราคาเท่าไหร่คะ
2 กระปุก138
138 บาท4 กระปุกเท่าไหร่จ๊ะ
เฮ้ยสองกระปุก
2 กระปุก200เอ้ยเมื่อกี้อะไรนะ
สองกระปุกเท่าไหร่
138คือ2กระปุก
4 กระปุก269 บาท
269 บาท4กระปุกจ้ะทุกคนจัดได้เลย
ดูจากโตรอนโตเปรี้ยวปากเลยอุ้ยโตรอนโตอิจฉาโตรอนโตอิจฉาพวกเรานะเพราะว่าไม่มีตะกร้าคุณต้องตาใช่อ้นต้องอยู่ในกล้องเดี๋ยวลุงเอตามนี่
ถ้าใครชอบเผ็ดหน่อยก็สีแดงนะครับใครชอบแบบ original นะครับก็สีเขียวนะจ๊ะ น้ำปลาหวานแม่อารีนะจ๊ะอุ้ยตายแล้วเธอ ยูริยูริ
ยูริ
ยูริอ่ะไม่มีใครมาเล่นวายกับฉันเลยอ่ะใช่แอนดรูไปไหนแอนดรูไปไหน
อร่อย สวัสดีโตรอนโตค่ะ
แอนดรูไม่มาแอนดรูมาพรุ่งนี้พี่เอกมาไหมล่ะ
แอนดรูไปบ
แอนดรูเอาหนวดมาเล่นหน่อย
วชพระแล้ว
อุ้ย239ค่ะ
พี่นกกดไปเลย
EML คะไหนดูซิมองสายตายาวมองไม่เห็น
ML หน่อย
อันนี้ก็ยา 200กรัมนะจ๊ะ
ML สิ 200 ml จ้ะ
200 กรัมนะจ๊ะ
คือพี่วีเนี่ยจขบเนี่ยเขาทำแบบเขาทำของดีๆอัดเข้าไปในนั้นแล้วก็ทำเล่นด้วยแล้วก็ไม่หวังที่ว่าหวังยอดแต่จริงๆถามว่าเขาตั้งใจไหมเขาตั้งใจมาก
เล่นๆ ไม่แต่คิดดูสิสองกระปุกอะ100 กว่าบาทได้กำไรไหม
ใช่
ถ้าเกิดว่าใครที่ทำน้ำปลาหวานจริงๆจะรู้เลยว่าไม่มีทางได้กำไรแต่ว่าพี่เขาอยากทำให้ทาน
จะรู้
ใช่
แล้วนี่เป็นเคยนะคะเคยจากปัตตานีเลยนะทุกคน
แล้วของเขาดีๆทั้งนั้นจริงๆอะปกติราคาเนี้ย
เอาตะกร้าหาย
มันไม่ได้แน่นอน
อ้าว
อ๋อไม่หายโอเค
ไม่หาย
เอาใหม่เข้าออกแล้วเข้าใหม่นะคะตะกร้าไม่หาย
พี่เป๊กไปเชียงใหม่จ้ะโอ้ย
ไปพัทยา
พัทยา โอ้ยข้อมูลมันผิดพลาดอ่ะ ใครคิดถึง
แล้วฉันนึกว่าเชียงใหม่ตอนไหนวะ
พี่เป๊กโทรเข้าเครื่องพี่เป๊กได้เลยนะจ๊ะ
หรือไปที่พัทยาตามพี่เป๊กไปได้เลยจ้ะ
พี่วีจ๋ามีคนถามว่ามุสลิมทานได้ไหมคะทานได้
ได้เนาะพี่วี
มีฮาลาลค่ะอ๋อนี่ไงมีฮาลาลทุกคน
อ๋อมีฮาลาแล้ว ไหนไหนไหนแม่ชี้หน่อย
คุ้มนะคะ239
4 กระปุก
สี่กระปุก 239
เอามาชู
239 คุ้มมากจ้ะ
My God
ราคาเป็นอย่างนี้คุณแล้วพี่วีเขาได้อะไรถามหน่อยแต่พี่วีเขาทำเพื่อ
สี่กระปุก 239 นะคะ
ได้ความสบายใจของคุณแม่อารีเพราะคุณแม่อารีอยากทำของดีให้กับทุกคนได้รับประทานค่ะแค่
ความสุขในครอบครัว คุณแม่อารี
ตกกระปุกละ 60 บาทเอง59
นี้คุณแม่มีความสุข
บาท 50 สตางค์เท่านั้นเองสี่กระปุก
คุณรวบไปเลย
เขาบอกว่าถ้าเผ็ดนี่เท่ากับพริกกี่เม็ดครับ
โอ้ยมันยังไม่ถึงเม็ดเลยอะถ้าหมายถึงลิ้นมันแค่
ไม่ถึงหรอก
แต่ไม่เผ็ดไม่เผ็ดมากมันไม่เผ็ดมากถ้าใครชอบเผ็ดมากเติมพริกเข้าไปแค่นั้นเองค่ะ
ไปปลายลิ้นเอง
จริง เราจริงจริง
อร่อยใช่ไหมใช่ไหมคะ
คุณสลัดสวนผักเขาอยู่โตรอนโตเขาอยากสั่งมาก
กลับมาเมืองไทยแล้วมาสั่งเลยได้ค่ะ
เรานัดรับกันที่สุวรรณภูมิดีไหมคะเดี๋ยวเอาไปให้เลยคืนนี้ไลฟ์เสร็จ
นี่คุณชัดบอกว่าอร่อยมากสั่งมาแล้วค่ะ
ขอบคุณนะคะ
กระดิ่งหาย
คุณชาร์ต
ขอบคุณนะคะ
คุณชาติชาติ อาจารย์ชาติชาติเหรอคะ
เฮ้ยวันนี้กระดิ่งหายป่ะ
กระดิ่งเราหาย กระดิ่งเราหายทำยังไงดี
กระดิ่งมันก็เหนื่อยบ้างแหละไปเคาะมันตลอดไงมันไม่ไหวอ่ะ
ชั้น5เหรอแล้วให้แม่บ้านไปหยิบไหม
แอนดรูมันคงเอาไปเคาะกับน้องแพรหรือเปล่า
ให้แม่บ้านไปหยิบดีกว่ากระดิ่งมันดูเงา
บอกแม่บ้านไปเอาหน่อย
แอนดรูไปเคาะกับน้องแพรแฟนเขา
นี่ มีคนได้209โอ
209ยิ่งต้องเอาไปเลย้ค่ะ
โห
ของคุณเอกกี้เหรอคะโอ้
ของคุณเอกกี้
อันนี้ของแม่อารีจ้ะ
ของคุณเอกกี้ไปช่องพี่เอกกี้นะค
ของพี่วีค่ะ
ทำไมเธอไล่
ะ
แต่ข้อของคุณแม่อารีต้องช่องนี้นะคะ
ก็ไม่มีไง ใช่ค่ะ
สั่งแล้วจ้าคุณเจี๊ยบ
อบสดมีไหมคะ
เย้
อบสดรอแป๊บ
อบสดเดี๋ยวมาอบสดเดี๋ยวมา
เดี๋ยวมา เดี๋ยวมา
อบสดรอแป๊บหนึ่งนะคะตอนนี้
เดี๋ยวมาค่ะ
พี่กุ้งพี่ก้าม
น้ำประหวานก่อนนะคะ คุณเจี๊ยบสั่งแล้วค่ะ
สีเขียวที่พี่เอกถือเนี่ยเป็นรส
ขอเรียกแขกครับ
original อ๋อ
Original
original แปลว่าอะไรครับคุณผู้ฟังคุณผู้ชม
อันนี้
ต้นตำรับ
ค่ะ
ต้นตำรับแต่อันนี้เป็นแบบเผ็ดแต่ซึ่งคำว่าเผ็ดเนี่ยคือปลายลิ้นเท่านั้นไม่ได้รู้สึกว่าเผ็ดมากไม่ทรมานไม่เหงื่อแตกออกหนังหัว
ถูก
ใครกดแล้วพิมพ์คำว่ากดแล้วให้หน่อยจ้า
ใช่ใครไม่กดก็เงียบๆไม่ต้องพิมพ์
กดแล้วกดแล้วให้หน่อย กดแล้วกดแล้วกดแล้วอร่อย
ก็ต้องเงียบไง
คุณหนูนัดกดแล้ว
ใครกดแล้วนะจ๊ะ
อร่อยค่ะ
นี่จ้วงจิ้มจ้ะ
นี่ <coughs> ช้อนหน่อยค่ะ
วันนี้เป็นไลฟ์พี่เอกกี้พี่อ้นพี่ธัญญานะคะพ่ออยู่พัทยาค่ะกำลัง
ใช่จ้ะ
แต่งหน้าโชว์ที่ทิฟฟานี่อยู่จ้ะ
กดแล้วกดแล้วกดแล้ว
พ่อด่าเดี๋ยวพ่อด่าโทรมาอ้นนินทาพี่
ให้พ่อด่าดีแล้ว
พ่อไม่ได้นินนะพี่เป๊กถ้าพี่เป๊กดูอยู่อ่ะพวกเราคิดถึงพี่นะเพราะก่อนที่เราจะเริ่มไลฟ์อะควรจะมีพี่แล้วก็ปักธูป3 ดอกเพื่อเป็นการขอเจ้าที่เจ้าทางก่อนทุกอย่างจะได้ราบ่รื่นแต่วันนี้พี่ไม่อยู่อ่ะ
ใช ทำไมพี่ไปพัทยาทำไมเราไม่ไปร้านที่พัทยา
ทำไมพี่ไม่บอกเรา
พี่เอกกี้ไปไหม เดี๋ยวเรารออยู่ที่นี่
สรุปพ่อพิมพ์มา
ลายอ่ะ
พี่อยู่มอเตอร์เวย์เอกกี้มาเลย
ลายอ่ะ
พ่อไปกับแอนดรูกับน้องแพรเหรอจ๊ะพ่อไปกับใครอ่ะ
พี่วรารุบอกว่าแม่ไม่ไลฟ์2
นั่นน่ะสิไปกับใคร
วันเหงามาก
อุ้ยก็พ่อไลฟ์ไงวันก่อนไง
คิดถึงใช่ไหม ใช่เพราะอะไรไปเมื่อวานซืนนะคะแล้วก็มีลุง หมูฝอย
ลุงหมูฝอยมา
ได้ดูหรือเปล่าลุงหมูฝอยอ่ะ 83
มีแบบแวบมามีลุงหมูฝอยเป็นใครเล่าสิ
น่ารัก
คือเขาเป็นลุงคนหนึ่งที่ขายหมูฝอยอยู่ใน
ใครหมูฝอยเหรอ
TikTok แล้วก็ทีมคุณลูกค้าไปรวบลุงมา
อ๋อเหรอโอ้เอ็นดูเนาะ
ลุงก็ได้รายได้เพิ่มเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะในส่วนของอะไรคะคุณมาเรียมาริเลียมาริลา
ทางนี้ได้5.59 คืออะไรพิทยาศาสตร์ผลผักสลัดผลผัก
หมายถึงเวลาค่ะ
สองกระปุกนี้อันไหนอร่อยกว่ากันพี่คุณจูจูมันอร่อยเหมือน
ตี 5 อร่อย
ทั้งสอง
กันเลยอะ
ทั้งสองถ้าใครชอบกินเผ็ดหน่อยก็สีแดงใครไม่ชอบกินเผ็ดก็สีเขียว
อร่อยหมดเลย
คุณดูเครื่องเขาสิเขาจะได้อะไรอ่ะบางทีดิฉัน
นะคะ
ไม่
อยากจะให้เขาเอาเครื่องออกบ้างนะ
เครื่องแน่นเกิน
เขาแทบจะไม่ได้อะไรอ่ะพูดจริงแต่ว่า
แล้วราคาดีเกิน
แล้วจิ้มกับอะไรได้บ้างให้คุณผู้ชมดูซิคุณธัญญาจ้า
นี่แหละค่ะ
สีแดงมาให้ถือ
ส้มโอบ้างละสละสุมาลีบ้างละ
นี่แหละค่ะ
เพื่อจะได้เงิน
มะกอกน้ำบ้างละหรือไม่ก็อาจจะเป็นตะลิงปิงที่คุณปลูกเองเชอร์รี่ไทยก็ได้ที่ตกอยู่ตามโคนต้นคุณอย่าทิ้งคุณเอาเชอร์รี่ไทยขึ้นมาแล้วคุณล้างให้สะอาดแล้วคุณคลุกปกติอะถ้าสมมติว่าอยู่บ้านถ้าไม่ได้อยู่ที่ไลฟ์นะคะอ้นจะใช้วิธีคลุก เพราะอยู่ตรงนี้ต้องแอปแอ
เอาไปทำอาหารได้ด้วยนะคะใช่ไหมพี่มีทำอาหารอะไรนะคะ
ใช่ไหม
ได้ละเอาทำ
ข้าวคลุกกะปิ
ข้าวคลุกปีก็ได้เอาทำไอ้กุ้งเอาหมูหรือว่าไก่ก็ได้
กุ้งหมูไก่ผัดกับตัวนี้ได้
ผัดกันเข้าไป
น้ำลายแตกไปเลย
โอ้น้ำลายแตก วันนี้ราคาดีด้วยทุกคนราคาดีงามมากนะคะราคาดีงาม
4กระปุกเพิ่ง 200กว่าบาทถ้า2กระปุก100ต้นๆเท่านั้นเองตกกระปุกละ59บาทเท่านั้นเอง
ใช่ ถูกต้องค่ะ
แล้วก็ไซส์นี้คือ200 ml นะเอาไปเก็บไว้ที่บ้านเก็บในตู้เย็นได้หลายเดือนเลย
ใช่
ใช่คุณ
ใช่ค่ะ
นะครับโนกันเสียนะจ๊ะ
โนกันเสียใช่ค่ะไม่มีสารกันบูด
ทำไมพี่วีไม่ใส่กันเสียไปหน่อยอะคะมันจะยาวนิดนึง
ไม่มันอยู่ในตู้เย็นมันอยู่ได้นานอยู่แล้วเธอ
เหมือนเวลาใครมาขายลูกชิ้นน่ะแล้วเราบอกว่าใส่บอแลก
กันเสียหน่อย
ใส่บอแลกไปหน่อยนะคะให้มันได้
จะได้กรอบๆอย่างเงี้ยจะเด้งๆ
เพราะว่าแม่อารีเป็นห่วงสุขภาพของพวกเราทุกคนแล้วก็ลูกค้าทุกท่านนะคะก็เลยไม่ใส่สารกันบูดกันเสียอยู่ในนี้นะคะ
ใช่ และเขาพิถีพิถันมากนะในการใช้แบบ
หอมอร่อย
ingredient ข้างในนะทุกคน
เอาไปยำเลิศมาก
โยนกินจริงจังมาก
กินใช่มันอร่อย
มีคนบอกเอาไปยำคือเลิศมาก
พี่สุนิสาบอกว่ารีวิวจากคนเคยกินอร่อยมากค่ะแค่เปิดปากคือยอ
ใช่
ร่อยแล้วค่ะ
ไม่อย่างนั้นแหละเขาจะยังเนี่ยเราก็เลยมาแนะนำนะคะเพราะฉะนั้นรีบรวบไปเลยเพราะว่าพอถ้าไม่ใช่ไลฟ์เราแล้วเนี่ยราคามันจะเด้งไปเป็นราคาเดิมแล้วพี่ก็จะเฮ้ยรู้งี้อย่างเงี้ยมันไม่ได้
ดูงี้ไม่ได้
ไม่ได้นะว่าเฮ้ย
ไม่ได้ว่าหาย
เฮ้ย พี่เกียรติบอกว่าทุกวันนี้ธัญญาเป็นอ้นสีพันธุ์แล้วถูกไหมคะ
คุณธัญญาคนที่เรียบร้อยไม่มีอีกแล้วว่า
อะไรนะ
ร่างไปสีอะไรนะ
ร่างสิ่ง
นี่
ธัญญาสมัยก่อนไม่มีอีกแล้วใช่ไหม
เรียบร้อยมากเลย
แล้วนางทำพิธีกรกับฉันนะ
เป็นยังไงพี่คุณทองคือแบบพูดไปในเราพี่คุณจะรู้นะพูด
อ๋อ แล้วทุกวันนี้เป็นยังไง
ทุกวันนี้โอ้โห 4,000ก็4,000เถอะ
พูดไม่หยุดใช่ไหม
หนูเอาเขียดแปะปากแม่
ว่า
หนูทำพิธี
ทำพิธีกรกันทำไมคะ
ไม่แล้วทำพิธีกรกับฉันนะแต่ก่อนนะยังมีแบบว่าส่งไปนะยังแบบไม่ทันนะเดี๋ยวนี้คือแบบปั๊บปั๊บปั๊บ
ฮะ
อ้าว
คือรับอีเวนต์แทนอ้นศรีพันธ์กับฉันได้แล้วว่า
พี่เอกจะบอกว่าเที่ยโง่เหรอ
ไม่ใช่โง่แต่หมายค่วามว่ามีแต่ก่อนจะเป็นแบบ
ไม่ใช เธอคล่องเธอจังหวะดีแล้วว่า
นิ่งๆใช่ไหม
ให้พูดอะไรต่อให้พูดเดี๋ยวนี้คืออะไรรู้ป่ะในแชทอะสามคนอะ
ใช่ ตอบแป๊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 บ
ในแชทสามสาวอะเดี๋ยวเราขึ้นก่อนเลยก็ได้ค่ะไม่ใช่6 โมงนะคะเราขึ้น5:30แล้วทีละ10 นาทีสินค้าละ10นาที
ใช่แต่ก่อนพี่เคยมีปากมีเสียงนะ
ไม่เคยพูดอะไรเงียบทั้งนั้นใครอยากทำอะไรก็ทำตอนนี้กะเกณฑ์ไปหมดเก่งม
ทำไมเดี๋ยวนี้เราเป็นคนอย่างนี้
ใช่ไหม
าก ถูกกว่าตลาดเลยค่ะ
บงการทุกอย่าง
เอาไปเทียบกับของตลาดไม่ได้ค่ะเอาไปเทียบกับตลาดไหม
วงการผัว
2 กระปุก138
มันคนละแบบ
4 กระปุก239ทุกคนราคาดีมาก
นี่ ไม่ได้ว่าใครนะไม่ได้ว่าใครนะ
มาก บาปบุญนะ
แต่สังเกตว่าเวลาที่เราแบบเห็นในอ่างใหญ่ๆอะค่ะเวลาเราตักขึ้นมามันจะเป็นแก้วๆใสๆนั่นคือเขาใส่แบะแซนึกออกไหมคะอันนี้ไม่มีแบะแซมันจะเป็นข้นๆแบบนี้น้ำปลาหวานที่เป็นคุณภาพอะเขาจะไม่ใส่แบะแซให้ระคายเคืองเพดานปากเลยนี่พูดจริงๆมันจะเพราะแบะแซมันจะเป็นแบบอีกรสเลยถ้าแบบเป็นนักกินน้ำปลาหวานจริงๆแล้วจะรู้นะถ้าทำอาจจะดัดจริตนิดนึงแต่ว่าคือว่าไม่เป็นเรื่องจริง
จริง จริงค่ะ <laughs> จริงนะ
เพราะครัวอ้นสีอ่ะครัวอ้นสีก็มีน้ำปลาหวานเราก็เลยพูดแต่เข้าใจพี่วีในการทำคือรู้
ใช่
นี่ก็มีน้ำปลาหวานนี่ก็มีน้ำปลา
เนี่ยลักษณะ
นี่ก็มีน้ำปลาหวานเราเข้าใจ
หวานแต่มาขายน้ำปลาหวานแม่อาร
ใช่แต่อันเนี้ยเขาก็เป็นอีกแบบ
ีเพราะแม่อารีตั้งใจจริง
อาชีพเดียวกันไม่เป็นไรเราสามารถช่วยกันขายได้
ค่ะ
มันคนละ
ถูกไหม
character คนละแบบ
เออ
แม่คนละสูตร
ใช่
คนละสูตรรสชาติคนละรสชาตินะคะ
คนละสูตร
อ่าฮะ
เข้าใจ
เกลียดปากเกลียดปากอย่างนี้
ซึ่ งคุณลูกค้าที่ดิวอยู่
คุณลูกค้าที่ดูอยู่คุณลูกค้าที่มองอยู่จ้ะ
ก็มีสิทธิ์ที่จะเลือกบริโภคแตกต่างกันไปเหมือนกันค่ะบางคนอาจจะชอบแบะแซ ก็ไปซื้อแบะแซงอะ
ไม่กูเขาบอกว่าอยากได้สีเขียวสองกระปุกก็ได้นี่กูก็เลือกได้ใช่ไหม
ได้คุณเลือกได้เลย
ไม่ว่าไม่
เอาอะไรก็ได้
ค่ะ
ว่า
ไม่ว่า
เอาไปเลือกได้เลย
นะไม่ต้องร้องไห้ใจเย็นนะ
เขายังไม่ร้องไห้เขาแค่ถามคุณฮาน่าแค่ถามจ้ะคุณเมย์บอกสั่งแล้วค่ะ
คุณเมย์สั่งแล้วคุณเมย์น่ารั
น่ารักอ่ะ
ก
กระดิ่งเราอะกระดิ่ง
พี่สุดใจสั่งแล้วด้วยจ้า
คุณโตลอนโตอย่าแซวดิฉันฉันลิ้นพันกันเพราะว่าบางทีแก่แล้วบางทีลิ้นเละ
คนไหนคุณโตรันโต
คุณโตลอนโตเรียกคุณสลัดผักเนี่ยเขาอยู่โตลอนโต
อ๋อ โตรันโตนะจ๊ะ
น้ำปลาหวานแม่อารีนะคะ
แม่ธัญญานั่งขายเต้าหู้ยี้คืออะไรวะ
เต้าหู้ยี้
นี่น้ำปลาหวานเธอ
น้ำปลาหวานจ้าน้ำปลาหวานไม่ใช่เต้าหู้ยี้นะจ้า
โตลอนโตไกลจากบ้านพี่ย่าไหมคะไกลจากบ้านคุณพ่อคุณแม่ไหม
ไม่รู้อ่ะ
เฮ้ยทำไมไม่เรียนตั้งใจเรียน
เฮ้ยไอ้ก็ไม่รู้ไอ้ก็ไม่ไอ้ก็ don't know
เฮ้ยทุกคน
เฮ้ยทำไมอยู่ไม่ดูแมพ
อีก22วิ
โอ้ยนี่ก็ตึงมากเป็นงานราชการขึ้นมานี่ก็ตึง
ไม่ต้องเร่งอ่ะต้องบอกอีก22วิคุณผู้ชมจะได้รีบกด
ยังไง แล้วไงพอครบ10 นาทีให้พี่มีเขากลับเลยอย่างเงี้ยแล้วหรอ
คนก็ถามว่าเก็บได้นานไหมถ้าพูดเป็นเก็บเป็นวินาทีเก็บได้1 ล้านวินาที
เก็บได้นานไหมคะพี่วี
โอ้โหทำไมเก็บไว้นะ
1 ปีแล้วถ้าเราแกะแล้วแล้วเข้าตู้เย็น
1 ล้านวินาที
เปิดแล้วอะถ้าเปิดแล้วนะ
นะคะ
เข้าตู้เย็นไว้
ทำไมนะควรจะหมดภายในไม่กี่วันแต่ในทางปฏิบัตินะเรา
เก็บไว้ในตู้เย็นได้เลยนานๆชีน้ำปลาหวานอ่ะ
ค่ะ เก็บในตู้เย็นถ้าเปิดแล้วเก็บในตู้เย็นนะคะแต่ถ้าเกิดว่ายังไม่เปิดเก็บได้1 ปีแต่ไม่มีสารกันบูดและกันเสียนะจ๊ะทุกคน
กระดิ่งหายอ่ะ
พี่วีเหมือนท่านทิบดีกรมการทาง
จ้ะ
กระดิ่งหายไปไหนวะใครขโมยกระดิ่ง
เลยอ่ะ พี่วีเสียงแบบ
พี่ออนกะอิ่มกลับบ้านไปเลยอย่างนี้เนาะ
คุณเจี๊ยบบอกว่าเคยสั่งแบบต้นตำรับมา2
อยู่ตรงไหน
กระปุกให้คุณแม่เจี๊ยบแม่เจี๊ยบอ่ะ
จะเป็นไง
แม่เจี๊ยบบริโภคน้ำตาลเยอะไปแล้วนะไหนจะมาขามพี่อีกไหนจะของพี่เอก เจี๊ยบหยุดให้แม่บริโภค เจี๊ยบคะ
เลิศค่ะ น้ำปลาหวานแม่อารีนะจ๊ะทุกคนนะคะเดี๋ยวเราจะไปสินค้าตัวต่อไปแล้วนะ
ใช่เราบอกเป็นวินาทีเลยเป็นล้านวินาทีเก็บได้ในตู้เย็นล้าน
ขอกินอีก
ฉันกินไม่หยุดเลยทำไงดีอะ
วินาทีจ้ะ
แคปไปแล้วค่อยกลับไปซื้อ
ขอกินหน่อย
คุณที่ตลาดคุณโตโต้ไง
คืออะไร
ราคาในไลฟ์เราอะราคาดีมากทุกคน
แคปไว้แล้วค่อยกลับมาซื้ออ๋อ
เนี่ยน้ำตาลมันจะสอแล้วแล้วคุณตามด้วยน้ำเย็นนะถ้าคุณกินน้ำเย็นหรือคุณกินน้ำอุณหภูมิห้องแต่น้ำเย็นอร่อยกว่าน้ำเย็นที่ใส่น้ำแข็งมาคุณแป๊บเดียวถอดเกงในเลย
ใครกดในลงตะกร้าแล้วนะ
มันจะโคกคากโคกคาก
กดลงตะกร้าแล้วโอนได้เลยนะคะตอนนี้ไม่คนยังไม่โอนอีกประมาณ300บ้านนะคะ
ใครบอกคุณคะคุณแต่งเอง
ดิฉันเต้าจ้ะ
คนยังไม่โอนอีกเท่าไหร่คะจะได้จิกถูกค่ะหนู
คนยังไม่โอนเท่าไหร่ลูก
น้องแป๊ก
แป๊กคนยังไม่โอนเท่าไหร่
ประมาณ100 บ้านค่ะยังไม่ได้
เฮ้ย
โอ้ยหัวใจทำด้วยอะไรอ่ะหัวใจทำด้วยอะไรอ่ะ
คนยังไม่โอนอีก100 บ้าน
confirm แล้วกี่บ้านนะ
confirm แล้ว50ป่ะ
ยี่ห้อนี้อร่อยมากคุณน้ำใสเลยรู้เลย
50บ้านอีก 100บ้านโอนได้เลยนะเพราะว่าได้ราคานี้นะทุกคน
อีก100 บ้านจ๋า อีก 100บ้านจ๋า
ถูกมากนะ
คุณพี่วีค่ะปกติมีในสวอลวด้วยไหมคะ
มีค่ะ
มีใช่ไหมแต่ว่าอยากจะบอกว่า
ราคาไม่ได้ราคานี้ค่ะ
ในสวอลวไม่ใช่ราคานี้นะคะดิฉันขออวด
ใช่ค่ะ
คุณจะเดินไปบี้หวอตอนนี้มันก็ไม่ใช่ราคานี้
ในสำหรับรวนะคะ700ต่อกระปุกนะคะ
แล้วคุณเดินไปซื้อที่สวอลวคุณต้องข้ามหมาข้างหน้าสวอลวอีก4 ตัวเข้าใจปะ
นักดนตรียังไม่มาเลยอ่ะ
แล้วน้องกีกินข้าวของพี่สมเกียรติอยู่ค่ะ
โอ้ยนักดนตรี
น้องกีกิน
ทุกคน
อยากจะร้อง
อาหารจีนอยู่
ค่ะเดี๋ยวจะไปสินค้าตัวต่อไปแล้วนะคะ
เพลง ไม่ มีตะกร้ารังนกนะคะรังนกส่งตะกร้าไม่ได้นะคะ
ทางด้านหลังเขาหิวเขาจะขายสินค้าเขาแล้วค่ะ เขาจะให้พี่วีกลับแล้วค่ะ
ไม่ค่ะดิฉันจะให้พี่วีเต็มที่เลยค่ะ พี่วีหล่อนะเนี่ยวัยรุ่นพี่วีต้องหล่อมากๆเนาะ
โอเค
คุณ add ไลน์พี่วีเอาไว้สิเผื่อคุณจะไป
แอสไลน์
นี่แกะแล้ว
เฮ้ยพูดไม่ได้
ไม่กินอีก
อ๋อพูดผิดพูดไปแล้ว
อ๋อไม่ได้
ไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยน
I love TikTok I love TikTok I love TikTok I love TikTok
วัน
น้ำปลาหวานติดเสื้อไหมคะทุกคนคุณ
นี้มี phone in คุณสัญชัยไหมคะ
มีปะ
เดี๋ยวสักพักแกก็น่าจะกลับแหละ
นิดนึงนะ แกกลับ
เดี๋ยวแกก็อาจจะกลับเดี๋ยวดึงแกเข้ามา
แล้วแกจะกลับแล้วแกจะไปทำไมอ่ะ
แกไปแข่งรถ
เออแกขับไปไหนอะ
แกแข่งรถก็ไปกับเอียนดูแหละ แอนดูเขาไม่รักแข่งรถ
แอนดรูแต่งเกงรัดแข่งรถหรือเปล่าแอนดรู
เขาจะแต่งงานวันที่ 20
ก็ congratulations กับเขาด้วย
อีบ้านนะคะนี่อย่าไป
congratulations กับแอนดรูด้วยจ้ะ อีก100 บ้านโอนได้เลยนะคะ
น้อยบ้านขอโอนหน่อยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวพี่วีเขาจะได้ทำเบิกเลย
อีก 100 บ้านนะ
ทำเบิร์คืออะไรวะ
เขาไม่รู้พูดไป
จ๊ะ
ทำเบิร์พี่วีเหรอ
เรื่อยๆพูดไปเรื่อยๆ
เอาไปผัดสตอก็อร่อย
เฮ้ย
ผัดสตอเหรอคะ
ใช่
เอาตัวไหนเขา
เอาลิปก่อน
อ๋อ พี่เกียรติบอกเอาไปผัดส
มาเลยค่ะ
เฮ้ยเอาอาชาก่อนก็ได้
ตอก็อร่อยนะเนี่ย
ใช่
พี่อ้นเข้าน้ำไหม
สตอเลย
ทำไมอ่ะ
มาก็ผัดได้เลยค่ะ
มาเลย
เอาเลยเอาลิฟต์ก่อนดิเอาลิฟต์ก่อนดิเฮีย พี่ไปเข้าห้องน้ำอีกแล้วใช่ไหม
ลิ ปอ่ะสีแดงวันก่อนอ้นทาสีแดงนะ
กินเสร็จแล้วเราต้องเติมปาก
คนซื้อเต็มเลย
ทำไมไม่พูดกับโอน
มีสีไหนอยากขอส้มๆ
ชมพูอ่อนแล้วก็
มีได้อีก
เออชอบ
ชมพูม่วง
เดี๋ยว
นี้
เอาลิฟต์เลยค่ะเพราะยังไม่ได้เติม
50ขึ้นไปเลย
เติมปากกันเลยค่ะ
นางขายดีแล้วนางก็ไม่โอนมาให้เราอ่ะ
แล้วก็วันก่อนนะพ่อใช้สีนี้นะ
ใครเท่าไหร่
เท่ากับคุณอ้น <laughs> ไม่แพ้กัน
อ่ะเอาสีพ่อก่อนสีพ่อ
นะพี่เป๊ก
สีพ่อ
ไปก่อน
ได้สีนี้
ก่อน สีพ่อเป็น
เอางี้
นี่
natural clear
Natural Clear
Natural Clear
อันนี้ปรับสีปาก1 step ตัวนี้เนี่ยนวัตกรรมนำเข้าจากต่างประเทศด้วยดูเอาวิตามินอีนำเข้าจากเยอรมัน
น้องๆ
ทาปากได้เลยไหม
ดูเอาวิตามิน ทาปากได้เลยชุ่มชื้นสมมติเธอมีสีอยู่แล้วเธอแบบต้องการความชุ่มชื้นเพิ่ม
นี่จะทำเสียงพ่อให้ดู
ว่า
น้องไอ้น้อง กินเนี้ยสีเนี้ยพี่ใช้ทุกวันนะ ลองซื้อเลยได้ไหมเพราะว่า
วิเลอะเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรใส่ลงไปเลย
ธัญญาอะไรวะ
ไม่ได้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 
อะไรวะธัญญานี่เป็นพ่ออยู่เป็นพ่ออยู่
คุณพ่อ
ธัญญาเลอะของพี่
คุณอ้น
เช็ดก่อนโอเคอย่าบ่นมากนะพี่เป๊ก
แหมพอไม่ใช่ละแรงพอไม่ใช่ละแรง อย่าทะเลาะกันนะคะเพราะว่าตอนนี้กสทช.ดูอยู่ข้างบนนะคะ
โอเคค่ะ
อุ้ยไม่ได้นะ
ได้ค่ะไม่ได้
เลือกกับสีอะไรคะเดี๋ยวจะแจ้ง
ไอ้น้องพี่ใช้นี่ทุกวันของเอกกี้ของเกอี้เขาของเกอี้พี่พูดผิด
เอาราคาดีกว่าพี่เอกกี้ราคา
ของกี้
ของกี้เขา
ขึ้นเวที
จาก 390เอาไป119 บาท
ใช่ไอ้น้อง
ตะกร้าขึ้นยัง
ขึ้นแล้วจ้ะขึ้นแล้วจ้ะ
119 บาท อันนี้ผู้ชายได้เลยอันนี้เซตผู้ชาย
น้องพี่ใช้ทุกวันพี่ขอ
นะคะ Natural Clear
ตะกร้าสี Natural Clear แบบสีแบบปรับสีปาก1 step นะคะส่วนตะกร้าสีแดงนะคะคุณอ้นทาสีหา
เดี๋ยวสิเราอธิบายก่อนหมายถึงว่าสมมติว่าเราทาสีพื้นไปแล้วเนี่ยแล้วเราอยากใช้เงาวับเราก็ทาอันนี้ไป Natural Clear ไป
ทาทับลงไปได้ไม่เป็นไรนะจ๊ะ
แต่สีแดงอันนี้นะคะไม่ใช่สีแดงคือเขาเรียกว่าเป็นแดงแบบแดงสดใสแดงมีเสน่ห์แดงแบบอะไรแดงแบบมีเสน่ห์นะคะแม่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 คะฟังทางนี้นะคะ
ม่วง
อันนี้คืองานอะไรอันนี้คืองานนีสงานนีสนะคะถามสิคะงานนีส
ชนี งานนี้คืออะไรป่ะ
งานนี้คืองานอะไรคะ
งาน Chinese
No ดูโอวิตามินอีนำเข้าจากเยอรมัน
อ๋อ ดูโอเยอรมันขอโทษค่ะ
พูดสิคะดูโอวิตามินซีนำเข้าจาก Japan you know
Duo Vitamin C นำเข้าจาก Japan
จากเยอรมันขอโทษกันดูประเทศผิดไม่ใช่งานนิสอันนี้เป็นงานสตีเบลเอลทรอนงานเยอรมัน
ใช่ Feeling Spear เทคโนโลยีพูดสิภาษาอังกฤษ
Feeling Sphere Technology
Feeling Spear เทคโนโลยีบริตนีย์สเปียร์พูดสิ
Feeling Spear เทคโนโลยีกักเก็บน้ำให้กับบริเวณริมฝีปากคุณได้ชุ่มชื้น
Britney Spears
แต่ชุ่มจริงอันนี้ชุ่มจริง
ชุ่มฉ่ำจริงๆ
ชุ่มมาก
อ่ะบางแบรนด์นะทำแบบนี้เขาทำแบบนี้เยอะหลายแบรนด์แต่ว่าบางแบรนด์ที่ทาไปแล้วมัน matte มันแตกปากแตกเนี้ยเราก็ไม่กล้าพูด
ฉันทา
แต่ของเฮียจริงๆก็ไม่ได้อยากจะเข้าข้างแต่ทาไปดันชุ่มจริงอ่ะมี
มันชุ่มอ่ะ
เนาะแล้ววันนั้นขโมยไปอ่ะหายของขโมยมันหายง่ายอ่ะแม่อันนี้ก็เลยคิดว่าอยากจะขโมยอันใหม่
ขโมยไปเลยเอาไปเลยฉันให้เธอเลย
เพราะแน่สิเธอขายได้50แท่งนี่วันนั้นนะ
ไม่เพราะว่าสีแดงเธออ่ะเธอทาแล้วทุกคนอ่ะซื้อกันเต็มเลย
ทำไม มันสดใสไง
นี่ชอบสีนี้ชมพูอ่อนทุกคนชมพูอ่อนน่ารัก
อันนี้ชมพูอ่อนอันนี้ชมพูอ่อนคือเบาๆแบบว่าเป็นวันคาเฟ่ไปคาเฟ่แต่งหน้าเบาๆส่วนชมพูม่วงนี่ชมพูม่วงแบบเธอสามสี่ผู้หญิงได้เลยนะเนี่ยคุณน้องทาสวยมากเลยอ่ะขนาดไม่ชัดนะกล้องอ่ะ
เนี่ยเป็นสีแบบน่ารักสีแบบ ไม่ต้องเป็นผู้หญิงที่โฉบเฉี่ยวมากเป็นผู้หญิงที่แบบเท่มั่นใจในตัวเอง
เฮ้ยสวยเห็นป่ะ
ไม่เสียเซลล์ง่ายๆเป็นผู้หญิงบุคลิกที่เป็นแบบพร้อมสู้ชีวิตเป็นยังไงก็คือพร้อมสู้ก็คือแดงนี้ของมันมีคือพีชใช่ไหมคะ
อันนี้ชมพูอ่อนเนี่ยนะคะชมพูอ่อนตะกร้าที่หนึ่งมีชื่อว่าอะไรอะภาษาอังกฤษอะ
เป็นชมพูอ่อนตะกร้าที่หนึ่งของ ชื่อว่า
Baby
Baby Petal ใช่ไหม
Petal Baby Petal
คุณคะลมหายใจคุณมันลงแสกหัวดิฉันเมื่อกี้
เมื่อกี้ก็รู้สึกเหมือนกัน
วู้วู้วู้
ลอยใจใคร
มันเป็นลมหายใจผู้ชายอ่ะมาลงคือของเฮียเหรอ
เฮ้ย
แสดงว่า
ไม่ใช่ไอ้นี้หรือเปล่า
ลมหายใจแรงมาก
แอร์หรือเปล่า
เป็นคนอุ๊ยอุ๊ยผมกระเด้ง
เฮียรุนยอด อ่ะเอาใหม่ตะกร้าที่หนึ่งคือชมพูอ่อน
ชมพูอ่อน
ชมพูอ่อน baby
Petal
yeah
จ้ะ
ตะกร้าที่สองคือสีแดง Rosy Witch
สีแดงคือของ คุณอ้น
นี่ แล้วหอมด้วยกลิ่นไม่คิดเลยว่า
เฮ้ยแต่กลิ่นดีนะ
กุหลาบแม่มด
เฮียเขาจะใส่กลิ่นให้เราฮะ
แล้วก็สีม่วง
ดอกชมพูม่วงพามิวายตะกร้าที่สาม
พลามิวายตะกร้าที่ 3และตะกร้าที่4
คุณ แดงนี้นะถึงแม้ว่าจะเป็นแดงแม่มดนะแต่ทาออกไปแล้วเป็น แดงมั่นใจแดงน่ารักแดงสดใสแดงยามเช้าแดงเลกกิ้งแดง
Natural Clear
จะพยายามจะพูดเหมือนแม่ค้าออนไลน์
เรียกว่าแม่ไรส์นะฮะ
ใช่
เป็น limited นะถ้า limited
Limited Edition
สั่งราคาสองสีลดมากคุณ
โอ้ยคุณสมัย
ทุกคนในไลฟ์พี่ย่านะวันนี้จาก 390 เอาไปแท่งละ 119 บาท ในท้องตลาดไม่มีแน่นอนนะครับนวัตกรรมนำเข้าจากต่างประเทศแบบนี้นะฮะเขาขายกัน200 กว่าบาทแน่นอน แล้วคุณซื้อตรงนี้เนี่ย119 บาท คือไปผลิตเองยังไม่ได้เลย
จริงๆผลิตเองก็ได้แหละแต่ว่ามันนานกว่าจะได้ซื้อไปเลย
สีสวยสีสวย
สีสวยโอ้แต่สีสวย
เอาไว้ใช้ทำงานติดกระเป๋าไว้คุณใช้ได้หมดสี
เชี่ยหล่นใส่
พี่เลือกเฉดได้สวยนะพี่เลือกเองเหรอ
นะคะ ฉันเลือกเองสีทุกสีฉันเทสเองหมดไม่ฉันทำเลือกสีเองหมดเลย
หรือว่าโรงงานบังคับพี่ แล้ว
สีที่สวย
เวลาพี่ขายพี่ก็ทาปากพี่เหรอ
ใช่
พี่เป็นตุ๊ดเปล่า
โนเป็นผู้ชายแต่ขายลิปสติก
หอ ย หอยตะกร้าสีอะไรคะคุณหน่อย
ตะกร้าสีไม่มีสีค่ะแต่ว่าแต่ปรับสีปากหนึ่ง
แม่
step เป็นตัวบำรุงเลยซื้อให้ผู้ชายได้เลย
นี่ค่ะตัวนี้ค่ะ
ของพี่เป๊กเนี่ยพี่เป๊กใช้เนี้ย
ใช่พี่เป๊กใช้ตัวนั้น
ใช่พี่ย่าใช้สีชมพูอ่อนจ้ะ
ใช่พี่ยาใช้ชมพูอ่อนพี่ยาเขาชอบกัน
ชมพูอ่อนคืออันนี้จ้ะพี่ย่าใช้อันนี้ชมพูอ่อน
คุณลูกเกดนะส่วนถ้าแบบอันนี้คือแบบสไตล์ของพี่ยา
พี่อ้นสีแดงเอาใกล้ๆเอาอะไรปากใกล้ๆเอออู้สวยเห็นป่ะ
นี่สีแดงนี้ มันจะไม่แดงมากไม่แดงเลือดนกนะ
ใช่เนี่ย แล้วมันจะแบบเป็น glassing shine lip oil มันจะวาวๆแบบดูปากชุ่มชื้นดูแบบสุขภาพดี
ไม่แดงเลือดนกไม่แดงซาฟารีเวิลด์นะ
ผู้ชายเห็นแล้วแบบว่ามีความคลั่งไคล้
ไม่รู้ความหมายคืออะไรพูดไปเรื่อยๆแต่ว่า
ข้างใคร ข้างใครพี่เอกกี้
คลั่งไคล้ มีความคลั่งไคล้
สีชมพูแบบนี้เป็นสีชมพูแรกแย้มสีชมพูกระโปรงบานขาสั้นสีชมพูเพิ่งเข้าวงการใหม่
จะไปเดทต้องเป็นสียังไงดี
ๆสองสีได้เลยมันอยู่ที่ผู้ชายของเราถ้าผู้ชายของเราเป็นสูงวัยไปแดงนี้เลยเพราะเขาจะไม่เข้าใจสีอื่น
อุ้ย แดง แดงแดงเลย
เข้าใจสีแดง
แบบว่ามีครอบครัวแล้วไปรับลูก
ชมพูม่วง
ก็แบบจมูกม่วง
นี่เลยชมพู
ไม่แต่มันอยู่ที่ว่าปลายทางคุณต้องการอะไรต้องการรับลูก
คุณหนูหน่อย ใช่ต้องการอะไรขึ้นห้องหรือเปล่า
ใช่ถ้าคุณต้องการปิดเคสคุณเอาสีนี้
ปิดเครสอยากปิดเครส
กดได้ 109 บาทเอง
109 บาทดีมากคุณรวบไป
เฮ้ย
สีส้มเบอร์ไหน
เลย
ไม่มีสีส้มแต่เป็นชมพูอ่อนชมพูอ่อน
ไม่มีแต่อันนี้ชมพูอ่อนนะออกแนวส้มๆนิดนึง
วันสบายๆอ่ะวันแบบ
เพราะเอิญพี่เอกกี้อาจจะตาบอดสีนิดนึงอันนี้ออกส้มๆนิดนึง
ใช่ใช่ไหม มันอยู่ที่ว่าคุณชอบโทนไหนเฉดไหนแต่ว่ามันก็แล้วแต่วันบางวันคุณอาจจะออกส้มบางวันคุณอาจจะออกม่วงบางวันคุณอยากจะใสๆเลยแบบพ่อเป๊กบางวันคุณอยากจะแดงซาฟารีใช่ไหม
ที่พี่ย่าใช้คืออันนี้ค่ะชมพูอ่อน
พอแล้วเราขายไอ้นี่ต่อดีกว่า
ต่อ
มีสีทนไหมคะ
ได้กี่ตะกร้าจ๊ะ
สีติด
สีติดทนไปซื้อสีทาบ้านจ้ะ <laughs> ไปซื้อสีทาบ้านจะได้ทนๆนะแล้วก็ทาทีเดียวนะจะได้ติดไปถึงปีหน้าเลยสีทาบ้าน
แต่สีทาบ้านมันทาปากไม่ได้นี่คะพี่เอกกี้
ตอนนี้ firm แล้วสิ
ก็ จะต้องการทนไง
รอตะกร้า
เธอ
รอ firm อีก100บ้านพี่เอกกี้
ไม่เป็นไรจะ firm หรือไม่ firm ก็เรื่องของเธอเพราะว่า119 บาท ฉันขายไม่เอาอะไรอยู่แล้วนี่
อ่ะน้ำพริก
ไอ้เดี๋ยวก่อนสิมันเนี่ย
มันกำลังเดินหน้าเหรอ
รอตะกร้าแป๊บ
แดงมั่นใจแดงสีพันแดงสีวัดอันนี้ส้มธัญญาส้มธัญญาใสสัญชัย
ใส่สัญชัย
ใสสัญชัย
ม่วงเอกกี้
มู่เอกกี้นะตรงนี้เป็นกลุ่มแกงเข้ามาเพราะฉะนั้นตรงไหนที่คุณต้องการหรือคุณจะสีเลยก็ได้เพราะราคาเขาดี
สีแก๊งสีสาวจ้ะกับลิปสติก
ใช่
ปลาสลิดหมูฝอยมาแล้วจ้ะ
เธออร่อยมาก
ไม่ต้องการข้าวไข่เจียวเลยอะ
อร่อยมากเปิดไม่ได้อ่ะทำไงดีวะ
พี่เอกกี้คะต้นทุนอันละเท่าไหร่คะ
เธออย่าถามต้นทุนเลย100 กว่าบาทลิปสติกมีไหมในท้องตลาดปกติอ้นซื้อเท่าไหร่ลิปสติก
ไม่เธอใครเขาถามต้นทุนกันจะถามหน่อย
ไม่จะไม่ได้อะไรเลยจริงๆ100 กว่าบาทจริง
เธอ หนูถามเองไม่มีใครถามมา
ตอนนี้เหลือ560 บาทนะจ๊ะสองกระปุกจ้า
สองกระปุก
ปกติ 1กระปุก
อันนี้
380นะครับไซส์400 ml นะครับวันนี้ให้2 กระปุก
โอ้ 400
590นี่ทีมงานเธอสั่งซื้อชนะบอกอร่อยมาก
เลิศ
พี่อ้นแดง
เปิดไง
แดงแม่มดแดงแม่มด
พี่เอกกี้เปิดไม่ออก
แดงแม่มด
น้ำพริกพี่เอกกี้
สวย
560นะคะ
เอาขอในสิลูก
560พี่เอกกี้ 560
ถูกลงไปอีกเหรอ
ไซ
ไม่ต้องใช้คูปองได้ไหมราคาเนี้ย
คุณปั๊มแดงแม่มด
อ๋อไม่ไหว
ไม่ต้องใช้คูปองได้ไหมอ่ะ
คูปองก็ไม่เกี่ยวกับเราคูปองก็ไม่เกี่ยวกับเรา
มันเกี่ยวกับฉันนะสิ
ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวไม่
เกี่ยวปะ
ไม่เกี่ยวเขาลดให้เรา
เกี่ยวกับเราเราไม่โดนบินเลยไม่บิน
ไม่รู้เลยเช็คไม่เป็น
เขาไม่เกี่ยวกับเรา
ไม่บินพี่เอก
TikTok เขาให้เรา
ถามซอยเฮียงซอยเฮียงเขารู้ดีในเรื่องของคำวอร์ดในวงการ
นี่
ไม่เธอต้องเอาช้อนงัดก่อนให้นั่นมันเข้าป่ะ
ใช่ใช่
ใช่ช้อนไปไหนแล้วเมื่อกี้
คุณแอมแปร์น้องนิ้ง
นี่ ช้อนอยู่นี่
คุณอ้นตะกร้าไหนคะ
อะไรนะคะ
มาฉันงัดให้ฉันทำเป็นละ
คุณอ้นตะกร้าไหนสีพี่อ้นอันนี้เลขอะไรลูก
อ๋อของพี่อ้นสีแดงใช่ไหมคะตอนนี้น้องขยับไปเป็น
แดง
ตะกร้า
แป๊บนึงนะคะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่อ้นตรวจสอบก่อน
1 2
ทุกคน
ค่ะ
ตะกร้า3แล้วค่ะแดงตะกร้า3 นะ
ขอชามหน่อยได้ไหมอ่ะ
เดี๋ยวเสร็จของ
คุณดาวอะไรจะหมด
ขอชามหน่อยได้ไหม
เติมเลยอะไรจะหมดเติมเลยนี่แดงนี้อันนี้ก็คือเป็นน้ำพริกหมูฝอยปลา